สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคิวนะครับ เตาเผาถ่านซูเปอร์ซันที่ได้ถ่านไบโอชา หรือว่าเตาเผา หรือที่เรียกกันว่าเตาอบก็ได้ครับ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะเตาเผาเตาอบ ตัวนี้เป็นเตาที่หุ้มด้วยเซรามิกไฟเบอร์ทนความร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหุ้มเรียบร้อยนะครับนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวไส้ตรงนะครับ ที่ได้น้ำสุกไม้วันนี้ลูกค้าสั่งไปนะครับ ผม ไส้ตรงนะครับ ได้น้ำสุกไม้นะครับ ลูกค้าต้องไปทำฐานเตาโดยใช้อิฐบล็อกทำเป็นรูปตัวยูนะครับแล้วก็เอาเตาขึ้นตั้งจุดจุดไฟก้นเตาโน่นนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัว L นะครับไส้ตัว L นะครับ ไส้ตัว L ตัวนี้ก็จะ จุดด้วยน้ำมันและจุดด้วยเศษไม้นะครับ จุดด้วยน้ำมันจุดด้วยเศษไม้นะครับผมนะครับ แล้วแต่จะใช้นะครับตัวนี้ส่วนตัวตัววาล์วน้ำมันผมประกอบไว้เรียบร้อยอยู่ข้างในนะครับ พวกวาล์วพวกท่อ กระบอกใส่น้ำมันนะครับ ผมเรียบร้อยเป็นจะมีถาดนะครับ ข้างในเป็นตะแกรงนะครับ ข้างในมีตะแกรงนะครับผม ตัวนี้ตัวนี้คือไส้ ไส้ตัว L นะครับ นี่คือไส้ตรงนะครับผม ตัวนี้ราคาส่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ตัวนี้ สี่พันสองร้อย บาทครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะครับ อันนี้ก็พอมีส่งอยู่ครับผม พอมีส่งอยู่ครับ ตอนนี้เตาไม่เยอะครับผม ผลิต ยังไม่ได้ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ครับผม ถ้าสนใจก็ สอบถามได้นะครับ